ข้าพเจ้าขออัญเชิญ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี ที่นี้ผู้ข้าเองก็เปิดช่องทาง ให้ปู่ได้เข้ามาเว้ามาจา ได้มา จับหัวยังขมอมให้แก่คณุศิษย์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี จงขอนิมนต์ท่าน เอ เอ ยะ ยะ อิติตังสาตนัง เอ เอาผ้าขึ้นให้แม่ไว้ ผ้า เอาน้ำ
น้ำในภาษา แก้ว
ที่นี่ผู้ข้าเอง ที่มามื้อนี้ก็ขอจังได้ลอกเรียกร้องฮ้องหาปู่ ขอให้จิตวิญญาณของปู่ก็ดี ได้เข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี หรือว่าอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของผู้ข้าเด้อปู่เด้อ ผู้ข้าเอง ก็ได้ย่ำแย่พอสมควรอยู่ดอกปู่ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเพราะอีหยัง ที่นี่ปู่ได้เข้ามา สิ่งใดที่บ่ดับบ่ดีก็ขอให้ปู่กำจัดปัดเป่าออกไป ให้ผู้ข้าส่วงผู้ข้าเซา ที่นี่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็คือบ่ได้ขออิหยังนำมากมาย อยากมาขอโชคขอชัยปู่ คือขอเลขขอเบอร์ ถ้าหากว่าตัวใดมันสิออก ลูกเต้าเหล่าหลานสิได้ไปกินไปอยาก สิได้ไป จับจ่ายใช้สอย หรือว่าได้ไปกินไปทาน ก็ให้ปู่จงได้เมตตาสงสารผู้ข้าเด้อปู่เด้อ เอาน้ำมาให้ลูกไป เอาให้อยู่ไกลๆเนี่ยเด้ออย่ามาแตะเจอย่าแตะถือโต เห็นปะ ออกมา บ่พ่อก็สิบอกดอกโอ้ยอย่ามันถามนี่เลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวหรอ
เดี๋ยวก่อน
เอาหมากมาด้วย หมาก ถ้าขอให้มันเป็นจริงอีพอ ถ้าเพราะว่าที่เป็นพร้อมถึงพ่อก็ดี หรือว่าเจ้า ที่เจ้าทางแม่นางท่อนี่ก็ดี ที่ผู้ขาเองมา ก็เคยออกมาเยี่ยมยามถามข่าว ที่นี่ผู้ขาเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาขออิหยังนำมากมาย อยากมาขอโชคขอชัย ซอยคิดพิจารณาให้ผู้ขาเด้ บ่ว่าแต่สิเป็น ฝากความหวังไว้น้ำปูเด้อปู บ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี ที่ลูกเต้าเล่าหลานเคยได้กินได้อยากย้อนปู่ มาหลายพอสมควรปู่ ที่นี่มาเมื่อนี้ก็คือ ขอให้มันตรงๆขอสามโตบนสองโตล่างเด้อปู่เด้อ <laughs> คือวางสันเนาะ ให้ย่ำได้ก็ตรงๆนั่นแหละแต่หมู่มึงมันก็ตรงแห้งโพดเป็นวางสัน โง่หลาย ต้นไม้ต้นไหลก็บ่มาหดแจ้เอาให้เพิ่นแหน่ เอา
แจ้แน่
มา
อืม
มีเท่านี้บ่มา มื้อนี้เฮ็ดจังได
อีกเอาอีก
ก็ให้
มาก็อีก
เฮ็ดจังไดก็บ่อยู่ดอกเพิ่นว่าจั่งซั้น
โอ
อย่าสู่มาเว้าอย่าสู่มาห้ามเด้อ
้
มื้อนี้ปู่บอกว่าปู่ใจร้ายแล้วก็เอามาหมากมา ว่างจังไดก็ปรับเอาโลด
ก็ดีเนาะ
ให้เพิ่นดีๆแหน่
เออ ใหม่ๆเพิ่นบ่เคยเพิ่นว่า
ผู้ใหม่มันนี่
อืม
ผู้หูดีเข้ามาอยู่ใกล้ๆนะผู้หูดีนะ
ดีมากเนาะปุ๊บ
อันนี้หูบ่ค่อยดีแม่นบ่เหรอ
อีกว่า
คือว่าเอาสายยางมาสิเว้าใส่หูให้
ยาทายา ยา
นะ ผู้ดี
ครับจงขอนิมนต์ให้ท่านลงมา จับหัวอย่างเขาหมอแม่แก่ท่านอุทิศของท่านครูบาอาจารย์ก็ดีครับลูกศิษย์ลูกหางท่านอยากจะทราบ เที่ยวเราจะให้เพิ่นเอาทิมมองไหน ค่อยใส่ถุงให้เจ้าบ่
ส่วนนี้ของอย่างน่าไป เพื่ออะไร